เนื่องจากเป็น CFO มาเกือบ 2 ปีที่ไม่รู้เอกสารใด ๆ เลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ต่อไป เราพาทุกคนชิบหายแน่ คนชิบหายแน่ ดังนั้นเรามาทวนความรู้กันดีกว่า โอเค ทุกๆ สิ้นเดือนเราจะมีเอกสารที่ต้องส่งสองหน่วยงานก็คือประกันสังคม แล้วก็กรมสรรพากร ประกันสังคมเนี่ยคือเวลาที่เรามีพนักงานที่เป็นลูกจ้างประจำของเรา คือเขาก็จะมีการจ่ายเบี้ยประกันสังคม เพื่อให้เขามีสิทธิ์รักษาพยาบาลนั่นนู่นนี่ อันนี้คือจะเป็นหน่วยงานแรกที่เกี่ยวข้อง แล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือกรมสรรพากร กรมสรรพากรจะแบ่งเอกสารเป็นสองหมวดที่นำหน้าด้วยพงด แล้วก็ปภในส่วนของพงดก็มีหมวดย่อยอีก 3 หมวด ก็คือจะเป็นในหมวดของพงด1พงด1ก็คือพนักงานประจำที่ลงประกันสังคมจะอยู่ 40วงเล็บ1ถ้าเกิดเป็นฟรีแลนซ์เป็นพนักงานมาประจำตำแหน่งหรือรับจ็อบที่ไม่ได้ลงประกันสังคมเป็นจริงเป็นจังลูกจ้างชั่วคราว CEO CFO อะไรต่างๆ จะอยู่ 40วงเล็บ2เป็นพวกค่าจ้างของพวกเขา ส่วนพงด3พงด3